สำนักงานกองทุนเงินทดแทนเสนอตอนเมื่อลูกจ้างหยุดพักรักษาตัวจะได้รับสิทธิ์อย่างไร เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงานจนต้องหยุดพักรักษาตัว ลูกจ้างไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดรายได้ ในกรณีที่ไม่สามารถทำงานได้ติดต่อกันเกิน สาม วันขึ้นไปตามความเห็นของแพทย์ ลูกจ้างจะได้รับค่าทดแทนร้อยละหกสิบของค่าจ้างรายเดือน รวมระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปี ทั้งนี้ลูกจ้างต้องหยุดพักรักษาตัวจริงตามความเห็นของแพทย์ผู้รักษา
ติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานกองทุนเงินทดแทน สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก